เรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ อันนี้ก็อยู่อยู่ระหว่างการรอเรือนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ นี่สวยมาก นะ โอเค เดี๋ยวเรารอเรือเพื่อที่จะเดินทางจากท่าเรือเทเวศตรงนี้ไปท่าเรือเอ่อหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้เรือยังไม่มานะฮะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นบรรยากาศของแบบการขายของขายสินค้าต่างๆนะฮะ นี่เลย ของกินแบบเยอะแยะมากมายเลย อ่ะเรือมาแล้วเรือมาแล้ว ตอนนี้เรือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เห็นแสงลำไรลำไร <laughs> นู่นเห็นมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็คือเดี๋ยวแบบพาดูบรรยากาศตอนที่นั่งเรือไฟฟ้านะครับ จากท่าเรือเทเวศไปที่ท่าเรือหัวลำโพงนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อันนี้เลย เนี่ยเรือมาแล้ว แต่ว่าเรือเราต้องแบบติดตามการให้บริการทุกเอ่อถ้าเราจะไปเนี่ยก็คือให้ไปดูในแบบเพจของเรือคลองผดุงกรุงเกษมด้วยนะครับ เรือไฟฟ้า เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นสูงเขาก็จะไม่ให้บริการนะ เพราะว่าเนี่ยมันจะมีแบบสะพานงี้ไหมถ้าน้ำขึ้นสูงมากๆ เรือมันจะลอดผ่านสะพานไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็เขาก็จะมีแบบเป็นเอ่อกำหนดว่าแบบวันนี้ถ้าน้ำสูงก็หยุดให้บริการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรารอรอดูบรรยากาศนะ เห็นไหม มาแล้ว ตึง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  นี่เลย เรือไฟฟ้านะครับ มาแล้วนะครับ นี่ อ่า
เล็งตั้งนานกว่าจะได้ขึ้นเลยไม่ได้ขึ้นมา วิ่งมาหลายเดือน โอ้ยพี่วิ่งตั้งแต่ปีก่อนโควิดอะพี่ อากาศดีมากเลยวันนี้นั่งถูกวันได้เลยวันนี้เย้หนาวนะ
มีทุกวันเลยนะ
เนาะ
ครับผมใช่
แถวนี้มันมันโปร่งอะเนาะ
สองวันแล้วสองวันแล้ว
อ๋อ จริงเขาน่าจะทำเป็นแบบของโอตารุที่ญี่ปุ่นเนาะแบบมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยได้นั่งเรือเที่ยวด้วย อ่ามาแล้ว
ของเราเราไม่ไป เออเขาปิดไปแล้ว มันสอนแล้วนะ ครับ
ท่าต่อไปท่าประชาธิปไตยนะครับมีผู้สารขึ้นนะครับ และมีขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับ
But um, but I never really, you know, looking at videos, people were checking how many times. Um, I really, you know, I thought, you know, you know, I thought, the content of it was very
ท่าต่อไปท่าดำเนินนอกนะครับ ครับผมครับ
คนละครึ่ง การจะบอกวันอาทิตย์เช้า เวลาเสาร์เช้าใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้วันวันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์เช้าเราก็ไปนั่งเรือเจ้าพระยาบุรีบอกว่า
วันเสาร์
นั่งกระพริบมาแล้ว
อ๋อ วันเสาร์ใช่ไหม
เสาร์ศุกร์
เสาร์ดิเพราะว่าเราไปดูวันศุกร์ ฮิโรชิมาชอบอะไร เออ เออถ้ามีงานนั่นแหละ
เออเขาเปิดมันก็จะสวยอย่างนี้นะ
เออใช่
ไม่รู้ของเปิดเอง
เขาเปิดเฉพาะมีงานไอ้นี่เปิดเฉพาะตรงนี้แบบ เขาเปิดนะนะแต่เขาก็อยาก
อืม
แต่ถึงว่าเขาเคยใช้แบบว่าบางงานแข่งคุยกันเนาะ
แล้วโขงอยู่ตรงนี้เอง
เออโอ้โหตรงนี้ง่าย
เดินมานะแต่ว่ามาเล็กลง มาแล้วเปิด
เมื่อก่อนบ้านนายกรัฐมนตรีก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรนะโรงพยาบาลมิชชั่นเนี่ยสุดสุดเรียกไปอ่ะจะเป็น โรงพยาบาลมิชชั่น โรงพยาบาลมิชชั่นโรงพยาบาลมิชชั่นก็เป็นบ้าน ที่บ้านของ เมื่อก่อนจะเป็นบ้านฝรั่งก็ศิลา
เออ
แต่นี่มันย้ายมาอยู่ตรงข้างห้าง ข้างห้างสะพานมิชชั่น
รู้จริง
อะไรนะ
รู้เป็นนั่นสิ่งเลยนะวิเศษเออคือสภา
สูง จะทำ น้ำลง แต่ถ้าน้ำไม่ลงตึงเลยเคยเห็น
เนี่ย
นี่เป็นที่เหมือน
นั่งคอยสู้ก่อนครับ
น้ำมันลง
หัวเข้าไป
ที่ลง
เรียนชอบ อันนั้นนะ
อ่า
หัวเข้าไป ที่ออก เออแค่นี้พอดีที่เอา หัวเข้าตีหัวเข้า พลัง เอออย่างนั้นอ่ะ เบาก่อนเบาก่อนตีเบาก่อน อ่ะ
นั่งรอควายเมื่อ ถนนถนน เออเออเออ
อืม อืม ที่ที่เรามาตรงนี้ใช่ไหม มันเลยเข้ามา อืม ไปเป็นตลาดสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราไปแรงงานมาทำ แล้วเดี๋ยวพอเลยจากนี้ไปก็เป็นโบเบ โอเคครับ นี่ทำให้ประกันสังคมได้ แรงงานใช่ปะ
ที่เขาจะเลย
เลยจากท่าแล้ว
ใช่
แรงงานก็จะไปเป็นโบเบ ตอนนี้ก็ ตลาด ซ้ายมือนี่จะเป็นตลาด ตลาด เยอะขายส่งของเราไปเขา ที่ยังไม่ได้ต่อนะ งานงานต่อไป
มีพิกเกอร์อยู่ การ
สภาพที่บางตลาดเราโบอยู่ อ๋อวันนี้ที่เรามา ใช่เรามาเรือด่วน
แล้วก็ลงคลองก็คลองมานี่
อ่ามันจะตัดกันกันตัดกันแต่นู้นเรามาจากคลองฝั่งซ้ายมือไปขวามือ เนี่ยตัวตึกเนี้ยที่เราเข้าเห็นปะแต่เราอะจะไปขึ้นเรือตรงคลองข้างหน้าที่มันตันกันที่มันตันกับคลองเนี่ย
อืม
ใช่นั่นแหละใช่ไหมที่ที่เราอ่านโมที่เราไปเดินซื้อของ
อืม
ที่ชอบ ดูเสียงอะไรนะ เรียนเอาเวอร์อะก็คือ นิ้วนะพี่เนี่ย เก็บหน้ามาก เคยฉีดมาแล้วเออยู่เลยนะ ใช่ มันไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมไม่แต่มันจะมีถ้าเกิดพี่ทำอย่างที่หนูบอกใช้ไม้ถูพื้นอะก็เกลี้ยงแต่พี่ต้องมีตัวน้ำยาเนี่ยทำให้เศษมันหลุดถ้าพี่ไม่ใช้น้ำยาช่วยใช่ปะ มันเกาะผ้ายังไงก็ไม่หลุดยังไงก็ไม่สะอาด ใช่ ใช้ได้แต่พี่ต้อง ถ้าพี่สะพานเมื่อกี้ที่พระรามมาคือมาจาก ถนนพระรามที่หนึ่งก็คือมาทางแยกบางบัวทองอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะ อ่า เด็กเด็กที่ทำ ออกไป อ๋อของพี่ก็สำหรับ ทางเดินรอดไม่ต้องเดินข้ามสะพานข้างบนเป็นหนูหนูก็ยังเดินข้ามสะพานข้างบนอยู่ ใช่ดีนะเนี่ยทำได้ประโยชน์หลายอย่าง แต่สะพานก็ต้องไม่เกี่ยว แล้วที่มาก็
ก็มีแต่เขาก็มีไฟให้
เขา เขาได้ไม่ต้องเดินตัดเมื่อก่อนหนูสมัยก่อนหนูมาหนูต้องเดินตัดถนนใหญ่ข้างบนนะถ้ามานี่ไม่ใช่รู้แล้วนะว่ามันมีข้างๆ ถ้าลงฝั่งนี้นะข้ามไปตรงสะพาน แต่ถ้ามาฝั่งนี้นะ เดินทาง เดินไปนู่นหัวลำโพง แล้วก็มี ผ่าน มันผ่านแค่สะพานตรงเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าสองเอ็ดมันข้ามไปหน้าวัดอะไรนะหน้าวัด เนี่ย ก็เลย มีรถเมล์สายไหน
Later in the day,
สามสี่
coming around the corner, and I watched the whole thing, and I slammed
สามสี่กับห้า
steel walls. And they were flooding the street in the heart of the storm.
นี่เพิ่งจะปลายขบวนรถไฟนะ
But it did hurt. And,
หน้าเนี้ย
you know, when I got home, you know,
ยังไม่ถึงครัวหัวลำโพง
water
ปลายขบวนรถไฟเนี่ยจะ วิ่งออก
I thought about it
หัวลำโพง
the next night.
โคตรไกลเลยอะพี่ เนาะ โคตรไกลเลยถ้าเกิดพี่มาสายเจ็ดประมาณนั้นหลังนะแต่ถ้ามานะถนนเยาวราชอ่ะการเดินใกล้ข้ามมาถนนบางเขนเจองานนิดเดียวก็ถึงแล้วแต่ถ้ามาเส้นหลักเนี่ยเดินโคตรไกลเลยอะเดินไม่ได้อ่ะ
Okay.
พี่งั้นก็ต้องนั่งรถเมล์สายเจ็ดปตท
From pouring the water over the statue. He even said,
ใช่
I
ปวดท้อง แล้วก็กลับลงอ๋อ
Turn corner and he was going up. When I was turning the corner, I was looking at the ground.
ไม่ เวลา เออแต่พูดมาเนาะพอ
And I was looking at the ground,
พี่อะ ของวัฒนา
trying to make sure I was
พี่เคยนั่งแสงแสวเสียว อันนี้นั่งชมวิวได้เลย
That's why I kept crashing.
พี่ตั้งท่าขึ้นตั้งนานแล้วนะไม่เคยได้ขึ้นสักทีพี่ได้ได้โอกาสเลย
Front
พอดีไปไหว้วัดเบญมา แล้วเห็นนั่งรถสายเจ็ดสิบแล้วมันผ่านเอ้าวิ่งท่าเรือวิ่งแล้วเหรอ ก็เลยรีบลง นั่ง เรือ
The other way around, yeah. Um, and so I kept braking in for front braking and I
เออคนมันเยอะนะคนมา จะมองยากเหมือน ใช่มันมืดอ่ะ
There's actually there's some regular traffic.
ใช่ค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงที่หัวลำโพงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นท่าเรือหัวลำโพงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการที่จะเดินทางมาเนาะนี่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด ก็ค่าใครแบบมาจากหัวลำโพงก็คือขึ้นรถไฟสถานีนี้ แล้วก็ไปท้ายเทเวศได้นะครับ นี่แล้วก็ก็ออกมาจากสถานี ออกมาจากท่าเรือแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปนี้ รถเมล์สายเจ็ดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ เดิน ข้ามถนนตรงนี้ กับเขานี้เพื่อที่จะไป เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงนะครับ ให้ดู <laughs> พานั่งเรือนะ นั่งเรือแบบว่าขำๆนี่ถึงแล้ว หัวลำโพงของเราในวันนี้ สบายสบายทุกคน คือนั่งแบบตอนนี้ยังไม่เสียเงินนะ นั่งฟรีอยู่นะ คือถ้าจะดูข้อมูลการแบบให้บริการก็ดูในเพจของเอ่อเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ เพราะว่าแต่ละวันเขาก็อาจจะแบบให้บริการบ้างไม่ให้บริการบ้างแล้วแต่เวลาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำนะ ถ้าแบบน้ำสูงมากก็ให้บริการไม่ได้ เพราะว่า มันจะลอดใต้สะพานไม่ได้นะครับ นี่เลยมาถึงแล้วที่รถไฟฟ้าหัวลำโพงประตูสองนะครับ แล้วก็จะลงรถไฟฟ้าตรงนี้เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย